ทุกคนอยากรู้บ่ว่าคนตุรกีนี่เขาจะกินอาหารง่ายๆที่สุดนี่แบบใดคันอยู่บ้านเฮาอาหารที่ง่ายที่สุดก็สิแม่นต้มมี่หรือว่าต้มมาม่าแหละเนาะทุกคน แล้วอาหารตุรกีเด้เป็นเมนูง่ายๆที่สุดนี่คือหยังไปไปเฮาไปเบิ่งนำกันเดี๋ยวเลยเฮ็ดให้เบิ่งก่อนอื่นแล้วก็สิต้มน้ำร้อนไว้แล้วก็สิเอาชามนี่ย่างไปหาห้องใต้คันไดแต่ก่อนอื่นแล้วก็สิให้เบิ่งเสบียงอาหารซะก่อนโถใหญ่ๆหั่นแม่นมักถั่วดองเด้อทุกคนมีมักถั่วดองจะมีแป้งซอสมักเล่นมีเมนแมนเต็มเลยอยู่นี่และแล้วอันที่แลมาเอาก็คืออันนี้นี่เอง มันคือมักกะโรนีแบบโฮมเมดทุกคน และทุกคนก็คือสิว่าเนาะโอ้อีหยังก็โฮมเมดบ่เนาะอยู่เฮือนแลนี่แม่นแล้วทุกคนอยู่นี่ส่วนหลายเลยจะกินแบบโฮมเมดเด้อเพราะว่าแม่ย่าของแลเป็นคนที่รักษาสุขภาพแฮงคือที่แลเคยบอกไปหั่นแหละจะจะใช้ชีวิตแบบวิถีดั้งเดิมของคนตุรกีแต่ก่อนหั้นนะทั้งการอยู่การกินและก็วิธีถนอมอาหารจะแบบดั้งเดิมหมดเลยบ่มีสารกันบูดเป็นแบบโฮมเมดปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทุกคน บัดเอามักกะโรนีมาแล้วแล้วก็จะมาค้างหม้อแล้วก็ต้มเลย แล้วก็ใส่น้ำร้อนลงไปแล้วก็เอาเส้นมักกะโรนีเฮาลงไปต้มเลย เส้นมักกะโรนีนี่ก็คือแม่เฒ่าแล้วก็ป้าหยังแล้วก็เจ้าเฮ็ดก็เจ้าก็แบ่งมาให้กินนำในการต้มแล้วก็ใส่เกลือแล้วก็ใส่น้ำมันไปน้อยนึงตอนนั้นนี่ก็จะเป็นอาหารที่ว่ายังเหลืออยู่จากเมื่อวานก็คือคั่วมักถั่วยังน้อยนึงแล้วก็แม่ย่าเฮ็ดซุปมาให้ใหม่ซุปตัวนี้ทุกคนซุปตัวนี้ก็คือดีต่อสุขภาพแฮงชื่อซุปวัทาฮานาเนาะแล้วก็ตัวนี้แม่นน้ำซาคือเก่ากับแม่ย่าให้เฮ็ดมาให้คือเก่าแล้วบัดแล้วแล้วก็ต้องได้พักมาลิ้นนำเอดาก่อนเพราะว่าเอดาหันแอวแฮงแล้วในการลิ้นหันก็อยู่ลาบ่ได้อีกได้ทุกคนต้องแบบ entertain นางหั้นนะต้องได้ฮ้องฮำทำเพลงอีหยังหั้นแหละอู้บ่ธรรมดา หลังจากนั้นแล้วก็แวะมาเบิ่งมักกะโรนีก็คือสุกแล้วแล้วก็เลยเอามาทอกใส่กระตองไว้เลยแล้วแลคิดว่าแลเฮ็ดน้อยได้หันเบิ่งละลายหลายจนเต็มเลยสิกินหมดอยู่บ่เนาะมีแต่แลกับฟ้ากินเอดานะก็กินอยู่แต่ว่านางให้กินน้อยเดียวมักกะโรนีและจะมักล้างน้ำเย็นน้อยนึงได้เพราะว่าบ่ให้เส้นมันติดกันหั้นนะบ่ฮู้ว่าไผมักเฮ็ดคือกันบ่เนาะแต่ไปล้างแล้วแล้วเอดาเพิ่นก็ให้กินอีกแหละก็ต้องได้มาแบ่งให้เอดากินซะก่อนเอดาก็เวลาเฮาแต่งหยังนะนางก็จะอยากกินนำใดแต่ว่าก็กินบ่หลายดอกทุกคนก็กินแบบมะยอมมะแยมตามภาษาของนางหั้นแหละกินไปนำลิ้นไปนำอิ่มแล้วนางก็ดึกทิมกะเด็กน้อยเนาะทุกคนเนาะสิเอาหยังหลายเบิ่งเบิ่งนางกินนะโอ้เป็นตาแซ่บบ่บัดได้มักกะโรนีแล้วแล้วก็สิไปเฮ็ดน้ำโยเกิร์ตมาราดบ่ได้กินแต่มักกะโรนีได้ทุกคน เมนูนี้จะเป็นเมนูมักกะโรนีราดด้วยน้ำโยเกิร์ตนั่นเองโยเกิร์ตแล้วก็ใส่เป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาติกับโยเกิร์ตแบบโฮมเมดอีกแล้ว หลังจากนั้นแล้วก็เติมน้ำละลาไปสองบวงก็เติมเกลือไปน้อยนึงพอประมาณแล้วก็เอากระเทียมสองบิงนี่นะมาขูดใส่เมนูนี้ก็แปลกดีได้สำหรับแลนะมาทำอิฐแล้วก็งงว่าเอ้าก็จะกินหยังเกาะแล้วก็บ่กินได้แต่ว่าพออยู่โดนไปโดนไปกินไปกินไปลึงทุกคนแซ่บซ้ำแถมดีต่อท้องต่อสุขภาพแฮงได้เพราะว่ากินโยเกิร์ตเด้กินแล้วก็ขับลมขับแก๊สขับของเสียได้ดีเลยแหละจากที่ใส่ทุกอย่างแล้วแล้วแล้วก็สิเอาแนวตีนี่นะมาตีให้มันเนื้อเนียนๆให้มันเข้ากันดีเห็นบ่หลังจากนั้นเราก็จะได้เนื้อเนียนๆแบบนี้เลยและแล้วก็ยังบ่จบอีกทุกคนยังอีกขั้นตอนนึงสิเฮ็ดเป็นน้ำเนยราดหน้ามันอีกก็สิค้างหม้อค้างน้อยๆแล้วก็ใส่เนยลงไปทาให้เนยละลาย แล้วเนยนี่ก็เป็นเนยแบบโฮมเมดอีกแล้วทุกคน ອີຫຍັງກໍຄືມີແຕ່ homemade ໝົດປີເລີຍເນາະທຸกคน หลังจากที่เนยละลายแล้วแล้วก็เอาหมากเผ็ดผงตุรกีที่มันบ่เผ็ดหั้นนะใส่ลงไปจากบวงนึงแล้วแล้วก็สิคนคนๆเจียวเจียวๆมัน อันนี้ก็คือเจียวหมากเผ็ดบ้านเฮาหั้นแหละทุกคนบ่ต่างกันเลย ต่างแต่ว่าเฮาใส่เนยซื่อๆหลังจากนั้นแล้วก็ออกมาเก็บเครื่องอยู่นอก แล้วก็พอดีฟ้าเลิกเวียกมาเอดาก็แล่นไปรับพ่อเพิ่นแต่ละมื้อก็เจ้าก็สิมาท่ารับกันแบบนี้แหละสองพ่อลูกนะแล้วบัดรับกันแล้วก็บ่เข้าบ้านอีกได้แวะไปลิ้นนำหมาก่อนเพราะว่าทั้งพ่อทั้งลูกเพิ่นก็คือฮักหมาแฮงหมากับแมวนะฮักแฮงก็ตัดภาพมาตอนอยู่บ้านเลยก็สิมาเกียมของกินแล้วบัดนี้ มาบัดนี้แล้วก็สิเฮ็ดให้เบิ่งว่าขั้นตอนการกินหั้นก็เจ้ากินแนวใดเริ่มแรกก็คือเอามักกะโรนีหั่นใส่จานเนาะแล้วก็ตักน้ำโยเกิร์ตของเฮามาราดหน้าแบบนี้เลย แล้วหลังจากนั้นเฮาก็เอาหมากเผ็ดเจียวของเฮาหั้นแหละมาราดหน้าแบบนี้เลย เป็นตาแซ่บอยู่บ่ทุกคนสีสันนะเป็นตาแซ่บแฮงเนาะและรสชาติก็แซ่บอยู่ใดตัวเมื่อกี้หั่นก็เป็นจานของแลส่วนฟ้าหั่นแลจะให้กินซุปซะก่อนเพราะว่ารู้สึกว่าฟ้าก็เริ่มจะเป็นหวัดแล้วซุปตัวนี้ก็เป็นซุปที่แม่ย่าเฮ็ดให้หั้นแหละแล้วเอามาอุ่นซะก่อนแล้วก็ตักให้ฟ้ากินอากาศมันเปลี่ยนนะทุกคนเปลี่ยนทุกมื้อเลยเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนนะแม่นไผก็เป็นหวัดบ่สบายเบิดแหละแล้วก็สิพากันกินข้าวเลยนี่ทุกคนกินง่ายๆแบบนี้เลยได้อยู่เฮือนเลยนะบ่ได้วุ่นวายกับของกินเมนูง่ายๆกินง่ายๆเลย แล้วภาพก็ตัดทุกคนกำลังว่าสิถ่ายฟ้ากินอีหยังคักๆแหละย่าหันพัดไปกัดได้ลิ้นตัวเองแล้วก็ให้แท้ให้ว่าเพิ่นกินมักกะโรนีแล้วก็ไปกัดได้ลิ้นตัวเองให้จนคับเฮือนเลยแอกกับฟ้าก็เลยต้องแล่นไปเอาเอดาก่อนแล้วหันเอาเอดาแล้วฟ้าก็กินข้าวเวลาไปแล้วฟ้าก็เอาเอดาให้แล้วแล้วก็จึงมากินก็มานั่งกินมักกะโรนีของแลหันแลต่อไปและแล้วหลังจากที่กินข้าวแล้วก็เข้าประจำการคือเก่าก็คือลิ้นกับเอดานั่นเองเบิ่งพ่อลูกเพิ่นลิ้นอย่างอันนั้นกองเกินอยู่